ครับสวัสดีครับครับผมวุฒิครับวันนี้ผมจะมารีวิว รถไถเดินตามให้ทาง FC หรือว่าให้ทาง พี่ๆที่ติดตามแล้วก็พี่ในกลุ่ม PRM นะฮะที่ ได้เห็นอยาก ดูว่ามันใช้งานได้ work ไหมก็เป็นรถไถเดินตามแบบผมใช้มาก็2 ปีแล้วตั้งแต่ซื้อมาฮะอันเนี้ยเป็นแบบของไทยแหละแต่นี่เครื่องผมมันน่าจะเบาหน่อยมันจะเครื่องแค่6.5 แรงถ้าเป็นเครื่อง13แรงจะ work อยู่อันนี้เป็นของไทยทำฮะก็คือ จริงๆอ่ะรุ่นเนี้ยมันรุ่นโบราณรุ่นสมัยตั้งแต่ เราเป็นเด็กนักเรียนตัวเล็กๆอะฮะผมเห็นรถแบบเนี้ย2 ล้อเนี่ยผ่านโรงก็ใช้ ตัดสนามหญ้าสนามฟุตบอลเนี่ยฮะ work เลยอันนี้เรามาทำกับทุเรียน work เลยแต่นี้ว่าเดี๋ยวนี้เราคือไปใช้แบบรถไถแบบเดินตามอย่างนี้แหละแต่ว่าแปลงเป็นพ่วงข้างใช้รถซาเล้งวิ่งตัดหญ้ามันก็ตัดได้ฮะแต่ว่าอาจจะขึ้นโคลนเนี่ยถ้าโคลนเป็นโคกหน่อยมันจะยากอันนี้มันจะไถ ไปได้ซอกแซกเหมือนคล้ายๆรถ ที่เหวี่ยงอะที่เหวี่ยงอะไรอะคือเครื่องสะพายอะคล้ายๆแต่ว่ามันจะเบาหน่อยแล้วผมว่ามันประหยัดน้ำมันได้เยอะถังเนี่ยถ้าเป็นตัดอย่างเงี้ยเร็วกว่าตัวแบบเหวี่ยงสำหรับหญ้าที่ ยังไงคือหญ้าที่ไม่หนาไม่สูงมากแต่ว่าหนาก็ตัดได้ไม่ได้แต่เครื่อง13เนี่ยกระจุยเลยถ้าเล่นเครื่อง13มากระจุยเลยอันนี้ผมแค่เครื่อง6แรงนะตรงนี้ แต่ว่าใบอะทางที่ดีอะให้เปลี่ยนเป็นใบหนาใบหนึ่ง ใบตัวล่างเนี่ยเนาะแล้วก็เป็นอีกฝั่งเนี่ยเป็นใบแบบใบ เขาเรียกอะไรใบเลื่อยฮะมันจะมีแบบใบเลื่อยอะไรเขาเรียก ใบเลื่อยวงเดือนใหญ่ๆที่เขามาทำเป็นใบตัดหญ้าอย่างเงี้ยได้อันนั้นอ่ะคมอันนึงอีกอันนึงหนาอันนึงอ่ะมันจะผมลองใช้แล้วมันตัดดีสำหรับหญ้าหนามันจะคมด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะฝาดหินฝาดอะไรได้ดีฮะมันเหมือนช่วยกันอันนี้แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่าน ฮะตรงนี้ ผมว่ามันก็โอเคอยู่ฮะตรงนี้ฮะมันก็ไม่แพง เบสเซ็ตเนี่ยผมซื้อมาก็ทั้งเครื่องทั้งอะไรไม่ถึงหมื่นเพราะเครื่องผมก็ซื้อเครื่องจีนก็คือไม่กลัวพัง <laughs> พังก็ซื้อใหม่นี้ผมมาแปลงใส่ตัวคันเร่งฮะคันเร่งก็ไม่กี่บาทแปลงตัวใส่คันเร่งเพื่อจะเร่งหน่อยตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะตัดให้ทางเพื่อนๆดูนะฮะว่า มันใช้งานได้ถือว่าโอเคไหมสำหรับรถไถเดินตามแบบนี้ถ้าเครื่อง13แรงนี่โอเคเลยตัดกระจุยหมดเลยนะตรงนี้ไม่เหลือเลยฮะตัดแบบง่ายๆเลย แต่มันอาจจะ เราอาจจะต้องมีแว่นมีอะไรป้องกันหน่อยเพราะเผื่อหินมันกระเด็นกระดอนโดนนะตรงนี้นะเสียงอาจจะดังนิดนึงฮะตรงนี้ เร่งก่อน ต้องโชกก่อนนะโชกแล้วก็เร่งหน่อย แม่ เนี่ยก็มานี้เดี๋ยว เราก็จะเดินตัดอย่างนี้ได้เลยนะ ผมว่าง่ายดี ถ้าเป็นเครื่อง ถ้าเป็นเครื่อง13อาจจะเร็ว เนี่ย ตัดช้าๆก็ได้นะไม่ต้องเร็วมาก เนี่ยประมาณนี้เลย ตรงไหนหญ้าไม่ขาดเราก็ซ้ำได้ หญ้าหนาหน่อยถ้ามีคันเร่งเราเร่งได้นะ เร่งได้เบาได้อะ หนึ่งโคนเสร็จไปแล้วดังเลย <laughs> เนี่ยจะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูหญ้านะฮะว่า หญ้ามันจะอยู่ ประมาณไหน นี่ ฮะ หญ้าก็จะประมาณนี้แต่ไม่ต้องเดินเร็วไปผมนะค่อยๆเดินก็ได้แล้วเร่งเครื่องช่วยเอา เร่งได้เบาได้เจอหญ้าหนาแล้วก็เบาหน่อย แต่ว่าถ้าเครื่องมันแรงอ่ะมันเดินเร็วเสร็จไวแป๊บเดียวเห็นไหมโคนหนึ่งเสร็จแล้วเวียนได้รอบเลย เป็นโคกก็ไถขึ้นหน่อยแต่ถ้าเป็นโคกแบบมี slope หน่อยนะถึงจะดีนะฮะถ้าเป็นโคกที่ไม่มี slope มันจะยากหน่อย <laughs> ทุเรียนก็ต้นอยู่ประมาณนี้ นี่อันนี้เป็นทุเรียน PRM เต็มๆนะ ผมทำแบบระบบ PRM แล้วดูใบนะ สวยเลย ใบบันไม่หนาเนี่ย ฮะ ก็เนี่ยครับประมาณนี้ฮะก็พยายาม รีวิวให้ทาง FC ที่พี่ในกลุ่ม PRM สนใจรถไถแบบเดินตามก็ ลองดูได้นะผม ไม่มีสปอนเซอร์นะฮะอันนี้ก็ซื้อมาเองทำเองเนี่ยคันเร่งก็ประมาณเนี้ยเราเจอ ที่หญ้าหนาหน่อยแล้วก็เร่ง พอหญ้าหนาหน่อยแล้วก็เบาก็ดีอย่างฮะหรือว่าถ้าไม่ติดก็ได้ใช้แบบ เร่ง ยังไงคือเร่งทีเดียวจากคันเร่งอย่างนี้ก็ได้นะตรงนี้แล้วแต่เนี่ยหรือว่าถ้าเพื่อนมีเครื่องแรงก็ต่อซาเล้งต่อเองก็ได้เนี่ยต่อแบบพ่วงข้างฮะแล้วก็วิ่งไม่ต้องเหนื่อยเข็นตามก็ได้แต่ว่าเข็นตามเนี่ยมันเก็บในโคลนได้อย่างเงี้ยฮะ มันเก็บเข้าในโคลนได้เตรียมเลยนะฮะ ถือว่าโอเคเลยเนี่ยอย่างเงี้ยตัดแป๊บเดียวเนี่ย นี่ครึ่งชั่วโมงก็เสร็จทั้งสวนแล้วแค่ตรงเนี้ยฮะ ไม่ช้าวิ่งเร่งเครื่องหน่อยแป๊บเดียวเสร็จแต่ถ้าเป็นเครื่องสะพาย ก็อาจจะช้าหน่อย <laughs> เมื่อยหลังอยู่เหมือนกัน แต่เนี้ยเป็นเครื่องรุ่นสมัยเก่าแต่ใช้ได้นะวันนี้ใช้ได้กับสวนทุเรียนแบบเนี้ย ใช้ได้หมดเลยนี่ฮะ นี่ข้างบ้านต้นข้างบ้านนะ นี่ครับ หญ้าหนาๆอย่างนี้ก็ตัดได้หมดเลย เนี่ยหญ้าอย่างนี้ก็ตัดได้หมดเลย ตัดถึงนี่เลยหูดินดำดีจริงๆไส้เดือนเพียบเลยเหมือนกันนะมีขี้ไส้เดือนขึ้นเหมือนกัน ไม่แพ้ของพี่อ้อย <laughs> อ่ะประมาณนี้ฮะเพื่อนสนใจก็ ลองเลือกดูใน เว็บก็ได้หรือจะสั่ง ร้านตีเนี่ยร้านทั่วไปก็มีผมเห็นอยู่ เบ็ดเสร็จไม่ถึงหมื่นนะฮะแต่ถ้าเครื่องของ Honda ก็จะแพงหน่อยเนาะตรงนั้น ก็ลองดูฮะตรงนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่ง แนวทาง เพื่อนสนใจก็ลอง เอาไปใช้กับสวนทุเรียนเราดู มีหลายๆรูปแบบก็ถือว่าช่วยได้ฮะประหยัดแรงทุนแรงเราได้ครับ สวัสดีครับฝากไว้หนึ่งคลิปนะครับสวัสดีครับ